มาต่อเนื่องกันในคลิปนี้เลยนะครับสำหรับการใช้งาน state ของ React มา featuring กับ Array โดยในคลิปนี้ที่ผมจะทำให้ดูเลยครับ ก็คือผมจะลบสมาชิกออกจาก Array สมาชิกที่ผมว่านะครับก็คือโน้ตที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ อย่างตอนนี้มันมีอันนึงใช่ไหมผมเพิ่มเป็น สอง อันดีกว่า อันนี้ครับมีชื่อว่าเขาชื่ออะไร แล้วก็เป็นของคุณ คนถูกทิ้ง สองพันยี่สิบสอง คือไม่ว่าผมจะกดปุ่มลบนะครับ จากตัวนี้หรือว่าโน้ตตัวนี้เนี่ย มันจะทำการลบโน้ตที่ผมเลือกครับ ออกจากหน้าเว็บนี้ก็คือลบออกจาก Array เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยดีกว่าครับผม โค้ดที่ผมจะทำต่อนะครับ ต่อเนื่องจาก part ที่แล้ว ผมจะต้องมี สอง อย่างที่สำคัญเลย ก็คือฟังก์ชันสำหรับลบ แล้วก็ปุ่มสำหรับลบ ผมจะเอา สอง สิ่งนี้มาผูกกันครับ ผมสร้างเป็นฟังก์ชันก่อนดีกว่า ฟังก์ชันผมจะสร้างไว้ข้างล่างเลยละกัน เป็นฟังก์ชันใหม่ครับที่ชื่อว่า on node delete ซึ่งตัวนี้ผมจะรับค่าอะไรมาเดี๋ยวผมค่อยใส่แล้วกัน สร้างไว้เปล่าๆก่อน ผมจะไปสร้างเป็นปุ่มก่อนครับ ปุ่มเป็น ยู ไอ ที่อยู่ข้างในนี้ ข้างในตัวโน้ตแต่ละอันนะครับ ที่ได้มาจาก all node เติม s ปุ่มมันก็จะอยู่ข้างล่างสุดเลยใช่ไหม ผมจะใส่เป็นบรรทัดใหม่ไปครับเป็น p ซึ่งจะมีแท็ก a อยู่ครับ แต่ว่าผมใส่เผื่อไว้ก่อนดีกว่า มันต้องทั้งแก้ไขได้แล้วก็ลบได้ใช่ไหม ผมใส่ edit ไปก่อน แล้วก็ตามด้วยคั่นหน่อยครับ เป็น span คั่นไปด้วยเครื่องหมายนี้ เครื่องหมายขีด ขีดกลาง แล้วก็อันสุดท้ายเลยครับ เป็นปุ่ม ไม่ใช่ A ใหญ่ A เล็ก แก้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  อายจังเลย อายจะจัด A เล็กครับ เป็นปุ่ม delete ซึ่งผมจะเอาฟังก์ชันที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ on node delete เนี่ย มาผูกกับปุ่มนี้ ผมก็ใส่ไปครับ on click คลิกให้มีค่าเท่ากับ on node delete แต่ว่าเดี๋ยวก่อน ผมใส่ไปเปล่าๆไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดผมใส่เป็น on node delete ไปครับ แล้วไม่ส่งอะไรไปให้เขาเลยเนี่ย เขาจะไปรู้ไหมว่าผมจะลบตัวโน้ตอันไหน เพราะฉะนั้นผมต้องส่งข้อมูลสำคัญไปด้วยครับ คือตัวโน้ตเนี่ยมันมีข้อมูล ไอ ดี ที่ไม่ซ้ำกันใช่ไหม ผมก็จะทำอย่างนี้ครับ ก็คือมี arrow function เพื่อที่จะเรียกใช้ตัวนี้ครับ on node delete ซึ่งจะรับพารามิเตอร์ตัวนี้ไปด้วยก็คือ the node ตามด้วย ไอ ดี โอเค ทีนี้ผมก็ต้องไปใส่พารามิเตอร์ตัวนี้เนาะ เป็น ไอ ดี ของโน้ตก็คือ node ไอ ดี โอเค จัดไป แล้วสิ่งต่อไปที่ผมต้องทำเลยครับ ก็คือผมต้องเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันที่ไม่มีอะไรเลยครับ ยังไงเราก็ต้องเรียกใช้เขา ก็คือ set all node เติม s อันนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรกับข้อมูลใน React นะครับ จะเพิ่มจะลบหรือว่าแก้ไขเนี่ย มันต้องทำผ่านสิ่งนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะครับ ใส่ไปเลย set all node แล้วก็จะมีค่านี้ครับ pref all node เติม s เป็นโน้ตตัวเดิมนะครับ ที่มีอยู่กี่อันก็ได้ แล้วข้างในฟังก์ชันนี้ครับ ผมจะทำอะไรต่อวะลืม โอเค ขอถอดจิตก่อน ตั้งจิตดีๆสิ ตั้งจิตดีๆ โอเค ผมรู้แล้วผมจะทำอะไร คิดออกเลย คือผมจะทำการฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์ตัวที่ Node ไอ ดี เนี่ย มันตรงกับตัวนี้ที่ส่งมา ให้มันออกไป อันนี้คือการลบครับ เป็นการลบแบบที่เราจะ return array เนี่ย ไปเป็น array ตัวใหม่ อันนี้ผมก็เคยทำคลิป javascript ไปแล้วเนอะ เดี๋ยวผมว่าจะแปะลิงก์ของคลิปนั้นครับ ไว้ในคลิปนี้ดีกว่า เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเขียนให้คุณผู้ชมดูก่อนครับว่า ผมจะ return prev all node ที่เอามาผ่านการฟิลเตอร์ ซึ่งฟิลเตอร์ของผมครับ มันก็จะมีฟังก์ชันซ้อนอยู่ข้างในอีกที อันนี้ผมให้คุณผู้ชมสังเกตตัววงเล็บไปดีนะ ไอ้นี่คือนอกสุด อันนี้คือผลลัพธ์ของเรา แล้ววงเล็บตรงนี้ครับ อันนี้คือฟังก์ชันข้างในฟิลเตอร์ อย่าสับสนวงเล็บล่ะ ซึ่งฟังก์ชันข้างในนี้ผมก็จะมีพารามิเตอร์ตัวนี้ครับ ก็คือ the node ผมจะทำการฟิลเตอร์ node ครับ ที่มันไม่ตรงกับ node ไอ ดี ที่ผมต้องการลบ ให้เป็นผลลัพธ์ใหม่ของผม ผมก็จะ return ตรงนี้ไปครับว่าให้ return the node id อันที่มันไม่ตรงกับ อันที่มันไม่ตรงกับไม่ใช่อันนี้ อันที่มันไม่เท่ากับ node ไอ ดี แค่นี้เสร็จแล้วปะวะ โอเค ขอถอนหายใจก่อน วงเล็บมันเยอะจัง ถ้าเกิดมันใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบที่หน้าเว็บดีกว่า ผมก็วัดใจกันเลยดีกว่า มันต้องใช้ได้สิ ทำมาขนาดนี้ ถ้าเกิดผม delete ตรงนี้ครับ คนถูกทิ้ง สองพันยี่สิบสอง กดไป เย้ ตอนนี้ผมก็สร้างฟังก์ชันการลบสมาชิกของ Array นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองอีกสักหน่อยดีกว่า คราวนี้ผมจะเพิ่มข้อมูลใหม่ไปครับ เป็นบอกกันได้ไหม คนดี แล้วก็จะเป็นของคนคนนี้ครับ คนถูกทิ้ง ปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าคนถูกทิ้งนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทิ้งเสมอไปนะครับ คนเราต้องไปเจอจุดหมายปลายทางที่ดีสักวันหนึ่งแหละครับ มันก็ต้องมีคนรักเราสักคนเนอะ เพราะฉะนั้นผมจะลบอันนี้ออกครับ คนดีจอมปลอม สองพันยี่สิบเอ็ด โอเค ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ก็ถูกต้องครบถ้วนครับผม แล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ด้วยจรรยาบรรณของคนดีอย่างผมเนี่ย ผมก็อดไม่ได้ครับ ที่จะเก็บโค้ดของผมก่อน ถ้าเกิดกลับไปดูที่โค้ดของผมครับ มันยังดูมีความยุ่งเหยิงอยู่จุดหนึ่งใช่ไหม คือตอนนี้ผมมีคำสั่งแค่คำสั่งเดียวครับ ก็คือ return ตรงนี้ แต่ว่าผมดันใช้วงเล็บเนี่ย จนมันดูสับสนไปหมดเลย ผมจะแก้ตรงนี้หน่อยดีกว่าครับ ผมจะทำอย่างนี้ก็คือ ผมจะไม่ใส่เป็นฟังก์ชันเต็มๆแบบนี้ละ แต่ว่าผมจะลบหน่อยครับ เนื่องจากว่าตัวฟังก์ชันเนี่ย ถ้าเกิดมันมีบรรทัดเดียวครับ เราสามารถสร้างแบบนี้ได้เลยก็คือ ลบตัว return แล้วก็ลบตัววงเล็บปีกา มันก็จะเหลือแค่นี้ละ โอเค นี้ผมจัดเต็มหน่อย ลบวงเล็บตรงนี้ไปด้วย เพราะว่ามีพารามิเตอร์แค่ตัวเดียวนะครับ มันก็ต้องใช้ได้เหมือนเดิมใช่ไหม ตอนนี้ผมจะลบล้างทุกอย่างครับ ออกจากหน้าเว็บของผมหมดเลย บอกกันได้ไหมคนดี คนนี้ใช่ไหมที่เธอทิ้งเข้าไป ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรที่หน้าเว็บของผมแล้วนะครับ ทีนี้สำหรับในคลิปต่อไปเลยครับ ผมทำการเพิ่มแล้วก็ลบสมาชิกใน Array ไปแล้วใช่ไหม คลิปต่อไปครับ ผมจะทำการแก้ไขข้อมูลจากสมาชิกที่มีอยู่แล้วเนี่ยใน Array ให้ได้ ยังไงรอติดตามได้ในคลิปต่อไปเลยครับผม